เจริญในธรรม ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้เป็นวันพุธที่ 5 เมษายน 2566 วันนี้ ก็เป็นวันที่อากาศร้อนมาก พรุ่งนี้ก็จะร้อนอีก <laughs> ก็จะมาพูด ธรรมะ ซึ่งเป็นแก่นของพระศาสนา เป็นเรื่องของการ ปฏิบัติธรรมยังไง เพื่อจะให้เข้าถึงแก่นของพระศาสนา อย่างเร็วที่สุด เพื่อจะได้พ้นทุกข์ เพื่อจะได้พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเอง การพูดธรรมะ แต่ละครั้ง ก็จะพูดลงที่เรื่องของการไม่เกิดการพ้นทุกข์ ให้พวกเราได้ทำความเข้าใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อจิตของพวกเราจะตั้งอยู่ในความไม่ประมาทนั่นเอง เมื่อจิตของพวกเราได้ทำความเข้าใจความรู้นี้ เป็นความรู้ที่ พวกเราทั้งหลายไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน เป็นความรู้ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ หลังจากที่พระองค์ตรัสรู้แล้วเนี่ย พระองค์ก็เอาความรู้ ที่พวกเราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนเนี่ยมาเล่ามาสอนพวกเรา มาชี้ ให้พวกเราได้เห็นธรรมชาติหนึ่ง ซึ่งพวกเรามีธรรมชาตินั้นอยู่แล้ว เป็นธรรมชาติที่อยู่เหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือการปรุงแต่งทั้งปวง เพื่ออะไร เพื่อ พวกเราทั้งหลายจะได้พ้นจาก กองทุกข์ อย่างแท้จริง เพื่อพวกเราทั้งหลายจะได้ เห็นโทษภัย ของวัฏฏะสงสาร เพราะโดยปกติสัตว์โลกทั้งหลายเนี่ย ไม่รู้เลยว่าตัวเองอยู่ ในกรงขังของธรรมชาติ